ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์คริสเตียโน โรนัลโด้เคยรั้งไม่ให้เพื่อนร่วมทีมอย่างเปเป้ออกจากทีมจนถึงกระทั่งต้องยอมควักกระเป๋าตังค์ตัวเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงฝากกดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วยขอบคุณครับด้วยอาชีพที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานตลอด ยี่สิบสาม ปีของโรนัลโด้เขาคนนั้นได้ร่วมทีมกับนักเตะมากมายทั้งระดับโลกและระดับทีมชาติแต่ยังไงก็ตามคริสเตียโน โรนัลโด้ก็มีความสัมพันธ์ที่พิเศษให้กับเปเป้นักเตะที่เคยเล่นร่วมกันถึง สามร้อยสี่สิบเก้า นัดโดยเริ่มจากที่การเป็นอะคาเดมี่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อหลายปีก่อนทั้งคู่ได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกันในทีมชาติโปรตุเกสก่อนที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้งที่ realmadrid เมื่อปี สองพันเก้า และได้ใช้เวลาร่วมกันถึง แปด ปีในฐานะราชันชุดขาวเปเป้เป็นคนแรกที่ออกจากทีมจากที่ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งที่ สาม ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยนั่นคือฤดูกาลสุดท้ายเปเป้นั้นประสบปัญหาอาการบาดเจ็บจึงตัดสินใจย้ายออกจากทีมไปแบบไม่มีค่าตัวโรนัลโดนั้นได้ตัดสินใจเสนอกับเปเป้ไปเลยว่าถ้าเขาต้องยอมย้ายออกจากทีมเพราะปัญหาเรื่องเงินโรนัลโดยอมทิ้งเงินของตัวเองทั้งหมดเลยก็ได้เพื่อให้เปเป้ได้อยู่ต่อแต่เปเป้ก็ได้ปฏิเสธโรนัลโดออกไปโดยเขาตัดสินใจย้ายไปที่ตุรกีเพราะเขาอยากเริ่มต้นใหม่และอยากท้าทายใหม่ๆในฟุตบอลลีกอีกครั้งคือบทสัมภาษณ์ของเปเป้เขาได้พูดว่าผมพูดคุยกับโรนัลโดหลายครั้งเขาบอกให้ผมอยู่ที่ realmadrid ต่อไปแต่ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องจากไปแล้วผมอยู่ที่นี่มาถึงสิบปีเต็มการอยู่ที่นี่นั้นมันเต็มไปด้วยความท้าทายและการเสียสละอะไรอีกมากมายผมพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าผมไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้และมันเป็นเหตุผลที่เปราะบางเขาก็เลยบอกผมว่าถ้าคุณต้องการเงินผมยอมทิ้งเงินของผมเอาไปให้คุณได้นะแต่ผมบอกว่าไม่ใช่ผมขอบคุณเขาจริงๆแต่มันไม่ใช่เรื่องเงินแค่อยากกลับไปเล่นในฟุตบอลลีกอีกครั้งผมอยากกลับไปรู้สึกสนุกกับฟุตบอลอีกครั้งผมเลยตัดสินใจไปที่ลีกตุรกีซึ่งในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ของเปเป้นั้นเขาก็ยังอวยพรสุขสันต์วันเกิดให้กับคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อคุณชอบและถูกใจเรื่องราวเหล่านี้ฝากกดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วย